ก่อนอื่นเลย ปู่เสือแมวขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะภละ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกประการ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูหมู่มาร วินาศสันติ สาธุ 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 ในคลิปนี้ปู่เสือแมวจะทายเฉพาะเรื่องโชคลาภและเคล็ดลับการเสี่ยงโชค เฉพาะของแต่ละลัคนาราศี อ้อ ใครรวยวิธีไหนได้เลขยังไง ก็อย่าลืมเอามาเล่าด้วยนะ ปู่เสือแมวรอฟังอยู่ โชคลาภลัคนาราศีมีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนยังไม่โดดเด่น เล่นพอประมาณ เล่นแค่พอให้หายอยาก ปีนี้เหมาะแก่การสะสมทรัพย์ แต่ว่าโชคลาภมันจะมาแปลกๆ จะมาแบบโบ๊ะบะไม่ทันตั้งตัว อันที่คิดไว้กลับไม่ได้ อันที่ไม่ได้คิดกลับโดน สำหรับเคล็ดลับในการเสี่ยงเฉพาะชาวลัคนาราศีมีน คือโชคที่มาจากเงา มาจากควัน ได้เลขอะไรมาให้กลับหัวกลับหาง กลับบนกลับล่าง เต็งอาจจะไม่โดน แต่โต๊ดโดนเต็มเต็ม หรือแบบไม่ได้ตั้งใจ ยื่นมาก็เอา ไปเจอก็ซื้อ หยิบทรงๆไป ไม่ต้องตั้งใจ ไม่ต้องคิดไว้ มีโอกาสถูกสูง โชคลาภชาวลัคนาราศีตุล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เหมาะแก่การลงทุนที่มีความเสี่ยง เช่น เทรดหุ้น เทรดทอง เก็งค่าเงิน รวมถึงตัวเลข ดาวเสาร์สถิตภพปุตตะ เล็งไปยังเรือนลาภะ ทั้งยังตีโกนกับลัคนา ทำให้เกิดโชคลาภแบบแปลกๆ แบบคาดไม่ถึง ปู่เสือแมวจะแนะนำเคล็ดลับการเสี่ยงโชคเฉพาะชาวลัคนาราศีตุล จะได้มาจากเด็กเล็ก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความฝัน คนตาย ซื้อส่งส่งไปเถอะ เดี๋ยวก็ถูก โชคลาภ ชาวลัคนาราศีพิจิก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก ปู่เสือแมวบอกเลยว่า เตรียมตังไว้เลย ให้แบ่งส่วนไว้เลย เงินนี้ไว้ทำงาน เงินนี้ไว้ใช้จ่าย เงินนี้ไว้ทำบุญ ส่วนเงินนี้ไว้ซื้อหวย ปีนี้ดาวพฤหัสเล็งลัก ดาวราหูเข้าเรือนปุตตะ สิ่งใหม่โชคใหม่ เล็งตำแหน่งโชคลาภ ปีนี้มีโชคตลอดทั้งปี ฟังแล้วก็ชื่นใจ ชาวพิจิก ดาวพฤหัสเล็งลัก ปีนี้หากใครเป็นคนดีมีศีลมีธรรมกตัญญู โชคลาภจะให้ผลมากให้ผลเร็ว ปีนี้ทำบุญทำทานให้มาก ทานศีลภาวนามันทำจะบังเกิดผล เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ฝ่ายกุศล ส่วนดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แต่เข้าไปอยู่ในบ้านของพฤหัส เหตุการณ์เช่นนี้ปู่เสือแมวเรียกว่า พระให้โชค ผีให้หวย ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสถูกลอตเตอรี่สูง ปู่เสือแมวจะบอกเคล็ดลับการเสี่ยงโชคเฉพาะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก โชคได้จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่ครองคนรัก เด็กน้อย ผี หรือปีนี้ชาวพิจิกว่าง สะดวกก็ให้ไปไหว้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ เป็นการเสริมมงคลให้กับชีวิต ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีความฝัน อยากจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ก็ทำงาน โชคลาภลัคนาราศีกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีกัน โชคลาภเหมือนไฟตกน้ำ งมเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ กราบเรียนชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน โชคลาภลาภลอยปีนี้ อาจจะมีน้อยไปหน่อย ทำงานเถอะ แต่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  โชคลาภ ถ้ามีมันก็จะมาแบบแปลกๆ คือมันต้องมีเรื่องก่อน แล้วถึงจะค่อยมีโชค ส่วนเคล็ดลับในการเสี่ยงโชค ปู่เสือแมวก็พยายามเฟ้นหามาให้จนได้ วิธีเดียวเลยคือ ซื้อทางออนไลน์เท่านั้น ถึงจะมีโอกาสถูกสูง โชคลาภ ลัคนาราศีธนู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีธนู มีโอกาสโกยเงินโกยทอง หาเงินหาทองได้มาก แต่ หามาแล้วใช้ไป เพื่อการปรับลุคตัวเองสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเอง เพื่ออัปเกรดตัวเองให้ดูหรูดูดี เพื่อที่จะทำให้ได้มี connection ที่มากขึ้น และมันจะเป็นผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนูในอนาคต สำหรับชาวลัคนาราศีธนูมีเคล็ดลับการเสี่ยงโชคซื้อสลากซื้อลอตเตอรี่ ปู่เสือแมวบอกเลยว่า โชคลาภมาจากทางไกล ซื้อจากต่างที่ต่างถิ่นอย่างน้อยๆก็ต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือทางออนไลน์ก็เยี่ยมมีโอกาสถูกสูง ยิ่งเป็นต่างประเทศโชคลาภคูณสิบคูณร้อยรวยรวยรวย โชคลาภลัคนาราศีเมษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีโชคลาภเข้ามาบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่มากแต่ก็ไม่มาก ส่วนใหญ่โชคลาภมาจากการทำงานเสียมากกว่า เพราะหยิบจับอะไรก็เฮงหยิบจับอะไรก็ปัง รวยรวยรวย แค่นี้ก็มีคนอิจฉาจนไม่รู้จะอิจฉาอะไรก่อนดี แต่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  สำหรับชาวเมษที่ชอบเสี่ยงดวง ปู่เสือแมวก็มีเคล็ดลับการเสี่ยงมาบอก โชคลาภได้จากคนแก่คนสูงวัยในวัดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อ้อ รวยแล้วอย่าลืมบอกต่อให้ปู่เสือแมวอิจฉาบ้างนะอ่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 ะ โชคลาภ ลัคนาราศีสิงห์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์เรียกว่ามีโชคลาภตลอดปี ดาวพฤหัสอยู่ในภพการงาน ดาวเสาร์อยู่ในภพคู่ครอง เล็งลัก ดาวเสาร์ก็ยังให้โชค มีโอกาสถูกลอตเตอรี่ โชคจากดาวเสาร์กว่าจะได้กว่าจะให้ย่อมใหญ่เสมอ ดาวเสาร์ให้ยากแต่ให้เยอะ รางวัลเล็กๆอย่าได้หวัง หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่านั้น ส่วนใครบอกถูกแค่สองตัว ให้พิจารณาตัวเอง บุญมึงน้อยมาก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  ให้เร่งทานศีลภาวนา ขยันในการทำบุญหน่อย จำไว้ว่าโชคลาภความเฮงเกิดจากบุญกุศลเท่านั้น ปีหน้าโชคลาภมาใหญ่กว่านี้อีก ถ้าไม่มีไม่ได้ก็อย่ามาร้องคร่ำครวญล่ะ ตัวเราเองล้วนๆ ปู่เสือแมวจะบอกเคล็ดลับโชคลาภในการซื้อสลากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์โดยเฉพาะ เลขที่ได้มาจากพระคนตาย เด็ก คนรัก จะซื้อจากเด็ก หรือให้เด็กหยิบให้ก็ได้ ส่วนเด็กเอ็นไม่นับ โชคลาภลัคนาราศีเมถุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีเมถุน โชคลาภให้ไปซื้อที่ตลาด ส่วนโชคดีมีอยู่แล้วตามที่ได้ว่าไป ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง อย่าอยู่อย่างเดิม อย่าเดินที่เก่า ดาวราหูอยู่ในภพกัมมะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศ ปีนี้โชคลาภอยู่ที่วิสัยทัศน์ ชาวเมถุนตาใครดีมองเห็นสินค้ามองเห็นโอกาส หรือทำโซเชียลทำคอนเทนต์ กลายเป็นไวรัลเป็นที่สนใจ ตะโละโบ๊ะบะ ดังทันทีรวยข้ามคืน ส่วนเคล็ดลับในการเสี่ยงตัวเลข เฉพาะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ให้ซื้อจากต่างถิ่นต่างแดน จากต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือออนไลน์ไปเลย มีโอกาสถูกสูง โชคลาภชาวลัคนาราศีพฤษภ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคลาภเน้นไปที่การทำงานเป็นหลัก ปีนี้พระมาเยี่ยมบ้านในยามผีหลอก มีโอกาสพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีตั้งตัวได้ สำหรับใครที่อยากเสี่ยงดวง ปู่เสือแมวก็มีเคล็ดลับมาบอก สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ให้เอาตัวเลขที่มาจากพระ จากคนตาย จากคนต่างชาติ หรือใช้เซนส์ของตัวเอง ความฝัน เลขที่อยู่รอบตัวเรา เลขที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเรา เลขไหนเข้ามาซ้ำๆย้ำๆให้เราเอะอะบะโบะ จัดแม่งเลย ใครรวยวิธีไหนได้เลขยังไง ก็อย่าลืมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยล่ะ โชคลาภ ลัคนาราศีมังกร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีโชคดีมาเป็นระยะระยะ ตั้งแต่เดือนเมษามิถุนากันยาและเดือนตุลา จะเป็นเดือนที่ดี ถ้าเป็นโชคที่ได้ตลอดปีจริงๆของชาวลัคนาราศีมังกร คือ การได้ผู้หลักผู้ใหญ่มิตรสหายบุตรบริวารที่ดี ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และชาวมังกรมีโอกาสโชคดีเรื่องที่อยู่อาศัย ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ รวมถึงได้รับมรดก ส่วนเคล็ดลับในการเสี่ยงโชค เสี่ยงรางวัล ให้เน้นไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แปลกใหม่ที่ไม่คุ้นเคย รวมถึงออนไลน์ มีโอกาสถูกสูง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกร จะทำอะไรเริ่มได้เลย ปีนี้บู๊หน่อยอร่อยแน่ อ๋อ อย่าลืมเตรียมไหเตรียมตุ่มไว้ เดี๋ยวไม่มีที่ใส่เงินใส่ทอง จะเอามาวางทิ้งเกะกะรกบ้านไม่ได้นะเออ พูดแล้วก็รู้สึกอิจฉา ใครได้อะไรทำอะไรมาเล่าให้ฟังด้วยนะ <laughs> มันไส้เศรษฐีใหม่ โชคลาภชาวลัคนาราศีกรกฎ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎเรียกว่าได้โชคมหัศจรรย์ ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนลาภะโชคลาภ ซึ่งความสำเร็จมักจะมาแบบโบ๊ะบะประหลาดใจไม่คาดฝัน และดาวพฤหัสยังย้ายมาเจอกับดาวมฤตยูในตำแหน่งโยกหลังลัคนา คำว่าโยกหลังก็คือไปอยู่ในตำแหน่งเรือนที่สิบเอ็ด หรือเรือนโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎ เมื่อดาวพฤหัสมาเจอกับดาวมฤตยูจึงเกิดโชคลาภประหลาด เรียกว่า มหัศจรรย์ ปีนี้มีโชคทั้งปี ปู่เสือแมวจะบอกเคล็ดลับการซื้อลอตเตอรี่ในปีนี้เฉพาะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ให้ซื้อกับคนขายที่มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง เมื่อเรามองแล้วไม่ถูกชะตาไม่ถูกโฉลก ไม่ชอบหน้า สอง รูปร่างลักษณะประหลาด ไม่ปกติที่เห็นกันทั่วไป รวมถึงการแต่งกายก็ด้วยเช่น คนขายแต่งกายฉูดฉาด แต่งชุดไทยชุดเทพและอื่นๆ สาม ช่องทางออนไลน์เหล่านี้จะทำให้มีโอกาสถูกรางวัลสูง โชคลาภ ลัคนาราศีกุม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุม ได้โชคสองต่อสามเด้ง ต่อแรก ได้นรเกณฑ์ ต่อที่สองได้ปทุมเกณฑ์ การงานการเงิน รวมเป็นสองเด้ง อีกเด้งก็คือชื่อเสียงเกียรติยศ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปีนี้คุณอาจได้พนักงานดีเด่นหรือสามีกตัญญูก็เป็นได้ เรียกว่ามาหมดทุกทาง ถ้าไม่ลงมือทำปีนี้จะรอเมื่อไหร่ ดาวพฤหัสจะย้ายราศีในช่วงประมาณวันที่ สามสิบ เมษายน ไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภเรือนที่สี่นับจากลัคนา ได้เงื่อนไขพิเศษอีกหนึ่งที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ปทุมเกณฑ์หรือเกณฑ์ดอกบัวก็คือจะมีชื่อเสียงกิตติยศ และความสำเร็จ ส่วนแช่มช้อยก็หมายถึง การไปที่ไหนอยู่ที่ไหนมีคนรักคนเมตตาให้การต้อนรับนับถือ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง ดาวพฤหัสยังเป็นดาวสำคัญ เป็นตัวแทนภพกดุมภะลาภะ ได้ปทุมเกณฑ์ก็คือให้โชคให้คุณเท่าตัว คนที่จะได้รับผลดีจากดาวพฤหัสก็คือคนที่มีคุณธรรมมีกตัญญู และที่สำคัญต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยกตนข่มท่าน และงานที่ทำต้องไม่ผิดกฎหมาย ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุข งานสีดำงานสีเทาทั้งหลาย ถึงจะได้โชคจากปทุมเกณฑ์ ส่วนใครที่สนใจโชคลาภตัวเลข ปู่เสือแมวก็มีเคล็ดลับเฉพาะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม คือ ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ เลขที่บ้าน หรือได้จากเซียมซีจากธูป หรือสิ่งที่มองไม่เห็น ปีนี้โชคมาแล้วเหลือแต่ให้คุณไปทำไปสร้าง ทำสักปีครึ่งปีเห็นผลสรุปสุดท้ายชาวลัคนาราศีกุม ลาวายา อะไรนะ ลาวายา ฮะ รวย ไม่ว่าดวงจะดีหรือร้ายสุดท้ายแล้วต้องมีสติให้มาก สติจะก่อให้เกิดปัญญาดวงดีก็เตรียมตัวบุกดวงไม่ดีก็ตั้งการรับให้มั่นเหตุที่กล่าวไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเป็นแต่เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไข ปู่เสือแมวหวังว่าทุกท่านจะเรียนรู้พลิกแพลงจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ผ่านพ้นอุปสรรคประสบความสำเร็จในชีวิตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา